ราศีมังกรในช่วงนี้ ดวงของท่านจะดีมีโชคมีลาภหยิบจับอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย การงานก็จะหาง่าย การเงินก็จะหากล่อง ในช่วงของเดือนสิงหาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านชาวราศีมังกร จะทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีผลดีและมีความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างง่ายดาย การงานนั้นถือว่าดวงของท่านจะดี ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงาน ท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของการงานนั้นบางคนก็ออกไปทำงานนอกพื้นที่หรือว่านอกต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นงานที่ดีทำแล้วจะมีโชคมีลาภทำแล้วจะร่ำรวย งานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่โดดเด่นและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวร ชาวราศีมังกรนั้นในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนสิงหาคม ท่านจะไม่เดือดร้อนทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆ เรียกว่าในเรื่องของการงานจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นชาวราศีมังกรก็จะไม่ค่อยดี ตามที่ผ่านมาในนั้นในเรื่องของการงานก็จะมีการติดขัดอยู่เสมอชาวราศีมังกรท่านจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นหยิบจับทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกัน การเงินการทองนั้นก็มีการสะดุดมีการติดขัด หยิบจับอะไรก็จะไม่ค่อยมีความสำเร็จเท่าไหร่เงินทองก็จะไม่ค่อยพอใช้ บางครั้งบางคราวเราไปขอหยิบขอยืมใครก็ไม่ค่อยได้ ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของเราจะไม่ค่อยดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงก่อนนั้น แต่ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีโอกาสดีๆ เข้ามาหาท่านการงานก็จะมีงานใหม่ๆ เข้ามาเสริมงานเก่าๆ ที่ท่านทำค้างๆหรือว่าท่านมีการเบื่อหน่ายก็จะมีการเปลี่ยนงานก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาท่านการงานนั้นก็ถือว่าจะมีงานใหม่ๆ งานที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วย การทำงานนั้นจะมีประสิทธิภาพ การทำงานจะมีคนให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร ท่านจะไม่เดือดร้อนอีกต่อไปในเรื่องของการทำงาน เนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 23 จะมีดาว พระเสาร์นั้นเข้าสู่ในราศีกุมจะทำให้ชาวราศี มังกรนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นกำลังดีกำลังมาแรงทำอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจท่าน ชาวราศีมังกรในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีจะทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายไม่ว่าจะการค้าขายหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่การลงทุนนั้นจะเหมาะกับชาวราศีมังกรอย่างมากในช่วงนี้ท่านรีบไฟฟ้า รีบจับจองซะถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการเซ็นสัญญาหรือว่าการซื้อการขายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ <coughs> ก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นผลดีกับตัวของท่านทางนั้นชาวราศีมังกรในเรื่องของการทำมาหากินก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมังกรก็จะมีจับจ่ายใช้สอยเงินทองนั้นจะหาได้ง่ายหยิบจับอะไรก็มักจะ เป็นเงินเป็นทองชาวราศีมังกรท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกเรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีบางคนดวงดีจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นกำลังดีกำลังมาแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองหาง่ายการงานก็หาคล่อง เรียกว่าชาวราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้ <coughs> ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าดวงของท่านก็ยังดีอีกเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของวันที่ 25 ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นท่านมีเงินมีทองอาจจะต้องจ่าย <coughs> ค่าของค่าสิ่งของต่างๆในช่วงนี้บางทีบางครั้งก็ซื้อของเข้าบ้านหรือว่าซื้อของที่จำเป็นในช่วงนี้อาจจะมีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือว่าอาจจะมีกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านรายจ่ายนั้นจะมีเป็นเงาตามตัวถึงท่านจะมีรายรับอยู่บ้างแต่ก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็ยังมีรายรับเข้ามาจุนเจือ ในเรื่องของการเงินท่านก็จะไม่เดือดร้อนถึงว่าท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นก็ยังดียังอยู่ในเกณฑ์ที่มีกินมีใช้อยู่เรื่อย บางคนที่มีหนี้มีสินอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีเงินก้อนโตเข้ามาหาท่านจะได้โปะหนี้โปะสินท่านก็จะเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่ง <coughs> เงินทองที่ท่านหาได้ก็จะมาใช้หนี้ใช้สินได้ในช่วงต่อไปนี้ก็จะไม่มีหนี้ไม่มีสินต่อไปท่านก็จะมีกินมีใช้เหลือจ่าย <coughs> มีกินมีใช้มีเหลือเก็บอีกต่างหากในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านทำอะไรก็ให้ท่านรีบตัดสินใจได้เลยในช่วงนี้การลงทุนไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีหรือว่าจะลงทุนอะไรก็ดีท่านจะมีกำไรและมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะมีงานหนักๆเข้ามาท่านหรืออาจจะมีงานที่ใหญ่ๆเข้ามาแต่ท่านก็สามารถทำได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่ลุยงาน และมีประสบการณ์ด้วยในเรื่องของการงานนั้น ท่านจะไม่เดือดร้อนชาวราศีมังกรก็ถือว่าในเรื่องของการงานท่านผ่านมาโดยตลอดท่านทำอะไรก็มีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านก็สามารถทำได้ทั้งนั้น ในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีมังกร จะมีพรสวรรค์อย่างมากในช่วงนี้ หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านคบใครก็รู้สึกว่าจะดีจะไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยอะไรกับใคร ท่านก็จะมีคนคอยช่วยจุนเจือช่วยสนับสนุนบางคนนั้นก็เอาโชคเอาลาภมาให้เราอีกด้วย ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงของเรานั้นก็ช่วยตัวเอง และจะทำให้ตัวของเรานั้นมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนกันยายน ซึ่งจะเข้าสู่ในช่วงของวันที่ 11 นี้ก็จะมีดาวพระพุธอีกหนึ่งดวงที่จะโคจรเข้าสู่ราศีกันจึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้ง ในช่วงนี้ดวงของท่านจะเจิดจ้าทำอะไรก็มีความสำเร็จ การงานก็จะรุ่งเรืองท่านทำอะไรก็จะมีความเจริญก้าวหน้า และจะมีการพัฒนาในตัวเองอย่าง เรียกว่าใครก็ไม่สามารถมายับยั้งหยุดยั้งได้ ในเรื่องของการทำมาหากินนี้ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีความสดใส มีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการงาน การเงินก็ไม่แพ้กับราศีใดๆ ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ หยิบจับอะไรในช่วงนี้ชาวราศีมังกรก็จะมีโชคมีโอกาสที่ดีๆ ผิดกับในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วท่านยังกระดุกกระดิกอะไรก็ยังติดขัดอยู่ในช่วงก่อนนั้น แต่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นดีทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ชาวราศีมังกรนับว่าในช่วงต่อไปนี้ ดวงของท่านนั้นจะดีกว่าในช่วงที่แล้ว ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็รู้สึกว่าชาวราศีมังกร จะมีภูมิต้านทานที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยเป็นอะไรกับใคร นอกเสียจากท่านที่สูงอายุอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น เนื่องด้วยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ติดเนื้อติดตัวมาหรือว่าโรคเก่าอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้น อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวาน หรือภูมิแพ้อันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในเรื่องของอุบัติเหตุก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าท่านไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการเดินการเหินอาจจะมีการเดินพลาดพลั้งหรือว่าเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดเข่าอะไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดาสำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้อาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีมังกรถ้าหากว่าท่านฟังคลิปนี้แล้วถ้าหากว่าสิ่งไหนดีก็ให้ท่านปฏิบัติไว้สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรามาบอกเพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตาม เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้เสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี